สำบายดีพี่น้องป้องปายเมื่อสักครู่ทุกคนเนาะมาเจอกับเป๊กของหน้าตัวเป้าอีกแล้วมาเนี่ย เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้ อย่าลืมติดตามเพจ ของหน้าตัวเป้าแล้วก็อยู่ทาง YouTube นี่เด้อพี่น้องกดซับกด Subscribe ให้แน่ติดตามให้แน่อยู่ทาง YouTube ลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ก็เกือบเอาตัวบ่รอดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยบอกได้เลยว่าเมื่อยเมื่อคืนนี้ เจอกับน้องใหม่ลีดยูไนเต็ดนั้นบ่แม่นธรรมดาเด้อ เจอกับ ทีมที่ว่า ขึ้นมาเตะในพรีเมียร์ลีกใหม่เนาะแต่ก็ สู้กับลิเวอร์พูลได้อย่างดูเด็ดเผ็ดมันเมื่อคืนนี้ซัดลิเวอร์พูลไปสามประตูพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนั่นที่ว่า คว้าเอาชัยชนะได้สี่ประตูต่อสามเนาะ เริ่มเกมในนาทีที่สาม มาฮอดนาทีที่สามลิเวอร์พูลได้จุดโทษแล้วก็เป็นทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สั่งหารเข้าไปเนาะเป็นประตู และประเดิมซีซั่นนี้เนาะ และในนาทีที่สิบเอ็ดแฮร์ริสัน ก็ประเดิมประตูแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกคือกันตีเสมอให้ลีดยูไนเต็ดอย่างทันควันเลยพี่น้อง หายใจยังพันทั่วท้องซ้ำว่ากัน มาตีเสมอแล้วนะก็ถือว่าซูซีเติบการครองบานกับเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดในครึ่งเวลาทำอิฐเนาะ และในนาทีที่สามทางลิเวอร์พูลก็ได้ ลูกเตะเจเตะมุมอีกเนาะโยนเข้ามาโดยแฮร์รี่เฮนเดอร์สัน ฟานได้ก็โคบเข้าไปอย่างสวยงามนี่จนนักหับเบิดซิดเนาะ ก็เฮ็ดให้ลิเวอร์พูลนั้นนำลีดยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่ง และในนาทีต่อมาก็สู้กันไปสู้กันมามาฮอดนาทีสี่สิบเก้า หายใจพันตัวท้องมาตีเสมออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ซะ มันก็เป็นความผิดพลาดของอันพันได้แน่เมื่อคืนนี้ บางส่วนนะนะเฮ็ดให้ ลีดยูไนเต็ดนั้นตีเสมอได้ในประตูที่สองนั้น เกมเดินมาฮอดในนาทีที่สามสิบสอง ทางลิเวอร์พูลก็ได้ประตูที่สามจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงเข้าไปอย่างเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยนี่พี่น้องเทพเจ้ามาหับกันยังหับบ่ได้ลูกนี้ ซับโดยใช้เข้าไปแบบเสียบมุมเลยเก้าสิบองศาเลยพี่น้องเอ้ย โมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นลูกที่งาม ในเกมเมื่อคืนเนาะก็มีลูกหนึ่งก็เป็นประตูที่สองของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เมื่อคืนนี้เนาะ และต่อมาในนาทีที่ หกสิบหกของครึ่งเวลาที่สอง ลีดยูไนเต็ดก็มาตีเสมออีกพี่น้องเอ้ยก็หาใจได้หลายเติบเพราะว่าไปพักเครื่องเด้ไปพักเครื่องมาแล้วในมาเตะในนาทีที่หกสิบหกลีดยูไนเต็ดมาตีเสมออีกเป็นสามประตูต่อสาม บัดนี้แฟนลิเวอร์พูลก็เริ่ม เริ่มหำฮดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเกมของ ลีดยูไนเต็ดนั่นก็บ่ได้เป็นห้องของเกมของลิเวอร์พูลเลยเมื่อคืนนี้ถือได้ว่าแบบสู้กันแบบ ดูเด็ดเผ็ดมันเลยนะดูเดือดว่าจังจ้ะถือว่า ต่อกรกับลิเวอร์พูลแบบ บ่ได้น้อยหน้าเลยนะ คันแม่นเจอแมนยูไนเต็ด ยัดเสียแมนยูไนเต็ด ก็บอกได้เลยว่าเมื่อยเนาะทางลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ก็จะเอาชนะได้เนาะเกมดำเนินมาฮอตนาทีที่แปดสิบแปด ทางลิเวอร์พูลก็ได้จุดโทษอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็เป็นทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สังหารเข้าไปเป็นแฮตทริก ของอันนาโมฮัมเหม็ดซาลาห์เลยเนาะในการประเดิมนัดแรกของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ก็ซัด แฮตทริกไปเลยสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนาะ ก็ถือว่าสมควร จะเฮาเบิ่งผลการแข่งขันของคู่อื่นๆเนาะอาร์เซนอลชนะฟูแล่ม สามศูนย์ คริสตัลพาเลซชนะเซาแธมป์ตัน หนึ่งศูนย์ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะเวสต์แฮม สองประตูต่อศูนย์เนาะก็เป็นการประเดิมสนามนัดทำอิฐของแต่ละทีมในค่ำคืนที่ผ่านมาของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนาะก็ถือว่า ดูเด็ดเพชรมันก็ยิงประตูกันกันหลายเติมเนาะโดยเฉพาะคู่ของลิเวอร์พูลกับลีดยูไนเต็ดนั้น ถือว่ามันเลยพี่น้อง เจ้าแล้วเรามาเบิ่งโปรแกรมการแข่งขันในคืนของวันที่สิบสามวันอาทิตย์นี้เนาะ คืนของมื้อแลงนี้ ก็ มีเตะกันเนาะสองคู่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนกับเลสเตอร์ซิตี้ ในเวลาสามโมงเนาะหรือว่าแปดโมงอะไรเนาะ อีกคู่หนึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับเอเวอร์ตันก็เป็นคู่ใหญ่เนาะท็อตแนมฮอตสเปอร์กับเอเวอร์ตัน ในเวลา สิบสองโมงสามสิบ หรือว่าเป็นเวลาสิบโมงครึ่งนั่นเองเนาะ ก็เบิ่งว่ามันจะเป็นอะไรเนาะเบิ่งไปมื้อแลงนี่ละ แล้วก็มีคู่ Monday Night เนาะ Monday Night ก็คือคืนของวันจันทร์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับวูฟแฮมป์ตัน ไบรตัน เจอกับเชลซีในคืน Monday Night เนาะ เวลาสองโมงเชลซีกับ อ่าไบรตันจะเตะกัน ดึกแน่นอนหนึ่งเนาะ มื้อแลงนี่ก็เชียร์เบิ่งสเปอร์เนาะว่าสิเป็นแนวใดเนาะสิออกหน้าได้สเปอร์ทีมใหญ่เจอกับเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันนี่ก็ได้ตัวใหม่มาเนาะ อย่างอันฮาเมสโรดริเกซมานี่ก็เบิ่ง ฟอร์มสิดีส่ำใดเนาะก็เบิ่งมื้อแลงนี่เนาะท่านผู้ชม เจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอบใจหลายๆบ๊ายบาย